ที่ ต้องบอกให้ดีนะครับ ก็รู้สึกทั้งหดหู่แล้วก็ต้องรู้สึกอับอายต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับผมคิดว่าจริงๆนักกฎหมายไม่ว่าจะจบมธ.ไม่ว่าจะจบรามไม่ว่าจะจบจุฬาหรือสถาบันอื่นๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเรียนหลักการกฎหมายเหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับหลักความเป็นอิสระของฝ่ายตุลาการนะครับว่าผู้พิพากษาเนี่ยนะครับจะต้องทำหน้าที่อย่างอิสระนะครับเพราะนี่คือเป็นสิ่งเดียวที่ประชาชนรู้สึกว่าเมื่อคดีไปอยู่ในมือเขาแล้วเนี่ยถ้าเขาทำหน้าที่อย่างอิสระเนี่ยสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้รับความคุ้มครองนะครับนะผมยังคิดอย่างนี้ว่า พวกเราเนี่ยตอนที่เรียนกฎหมายกันเนี่ยนะครับ เวลาตอบข้อสอบเนี่ยตัวอย่าง ที่ให้ทำ นักศึกษากฎหมายทุกคนเนี่ยนะครับตอบได้อย่างเป็นธรรมมากนะครับคือผมพูดอย่างนี้เลยว่าทุกวันนี้ถ้าเราให้ นักศึกษากฎหมายไปเป็นตุลาการศาล รัฐธรรมนูญนะครับนะหรือไปทำหน้าที่ผู้พิพากษาเนี่ยเขาอาจจะตัดสินได้อย่างยุติธรรมมากกว่านะครับศาลรัฐธรรมนูญซะอีกเพราะว่านะครับทำไมที่เป็นแบบนั้นก็เพราะว่านะครับเขาเนี่ยนะครับมีความเป็นอิสระไม่มีปัจจัยอะไรที่มาเรียกว่ามาโน้มน้าวใช่ไหมครับหรือว่ามือเบี่ยงเบนทำให้เขาตัดสินนะไม่ยุติธรรมหรือไม่เป็นอิสระนะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะความเป็นอิสระเนี่ยนะครับนะเป็นผมยังคิดว่าความเป็นอิสระเนี่ยเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาความรู้ทุกคนเนี่ยที่จบมาได้ นะผ่านการฝึกฝนอะไรต่างๆมาเนี่ยมีไม่ต่างกันหรอกครับแต่สิ่งที่จะต่างกันก็คือคุณมีความเป็นอิสระนะครับในการที่จะตัดสินตามหลักการของคุณแค่ไหนนะครับนะแล้วเวลาเราเจอว่าคนที่ไปทำหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยนะครับคือคนที่เรารู้จักนะเป็นลูกศิษย์เราเป็นอาจารย์เราเป็นเพื่อนเราเป็นรุ่นพี่เราเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกมากกว่าปกติเป็นธรรมดานะนอกเหนือจากการรู้สึกอายในฐานะนักกฎหมายด้วยกันแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจบสถาบันไหนเนี่ยแต่การที่นะเรารู้จักกันมาจากสถาบันเดียวกันโดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ต้องพูดว่าเราสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรผมคิดว่าเราไม่ต้องอธิบายกันแล้วว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สร้างขึ้นมานะเมื่อปี 2477 เนี่ยเพื่ออะไรแล้วคนที่จบ จากที่นี่ไปเนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยกัน defend ไม่ช่วยกันปกป้องประชาธิปไตยไม่ช่วยทำให้เสียงประชาชนมีความหมายเนี่ยมันเป็นความน่าอับอายมากนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคนที่จบธรรมศาสตร์ต้องถือว่าเสียชื่อนะครับที่เป็นคนธรรมศาสตร์
หนึ่งคำถามนะคะ ในเหตุการณ์ปัจจุบันค่ะ ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการจับมือกับพรรคภูมิใจไทย อยากจะถามความเห็นอาจารย์ทั้งสองท่านค่ะ ว่าคิดว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยควรจะทำอย่างไรต่อไปคะกับเหตุการณ์ณตอนนี้
ผมตอบคำถามที่อาจารย์มุนินตอบอันแรกก่อนคือสำหรับผมนะการ ใช้มาตรา 112 เนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าจะมีใช้อยู่เนี่ยคือผมคิดว่ามันเป็นการพยายามทำมันเป็นการทำลายความปลองดองระหว่างประชาชนกับสถาบันมหากษัตริย์เพราะว่าโดยปกติเนี่ย ระบบ monarchy กับ democracy เนี่ยมันเข้ากันไม่ได้ แต่ระบบเนี้ยที่มันทำเนี่ยคือพยายามให้เข้าด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ง่ายๆคือการเอาประเด็นเรื่องสถาบันกษัตริย์เอาเรื่องความจงรักภักดีเอาเรื่อง112เนี่ยมาฟ้องประชาชนเนี่ยเอามาต่อต้านอำนาจประชาชนที่มาการเลือกตั้งเนี่ยมันทำให้ เกิด ปฏิปักษ์กันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยมาตราเนี้ยต้องจำกัดการใช้การจำกัดการใช้ก็คือหนึ่งก็คืออย่าให้มันตีความที่เละเทะ เปื้อนไปมากกับสองเนี่ยคือว่าก็คือพยายามไปแก้ทำให้มันไม่ได้ใช้ได้ง่ายๆอีกต่อไปส่วนเรื่อง สำหรับผมนะผมคิดว่าตอนนี้ก้าวไกลความขัดแย้งระหว่างพรรคการเมืองตอนนี้ผมคิดว่าท้ายสุดน่ะ เราเห็นแล้วว่า อำนาจที่จะใครอะไรที่ต้องการต่อต้านไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะแล้วผมว่ารอบ ท้ายสุดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องชอบไม่ชอบอยากให้เป็นหรอกแต่ผมว่าท้ายสุดเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลก็สามารถที่จะ ทำงานได้คือจริงๆเนี่ยรอบนี้ผมคิดว่าเรามีโอกาสที่จะออกจากระบบอำนาจที่นิยมที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฝ่ายค้านเดิมเนี่ยชนะแต่ว่าเราไม่ประสบความสำเร็จในการช่วยกันออกจากระบบนี้เพราะว่าเราฝ่ายค้านเนี่ยอย่างน้อยก็แตกแยกกันเอง
ครับผมเสริมนิดนึงว่าจริงๆก็ไม่ค่อยอยากคอมเมนต์การเมืองมากเพราะว่าไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรมากนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ก้าวไกลทำนะครับ ใน การเลือกตั้งที่ผ่านมาผมคิดว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดนะครับในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ของไทยไม่ว่าก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลหรือว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยไอการเปลี่ยนแปลงที่ได้ริเริ่มกันไว้นะครับทั้งพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นในเวลานั้นเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและมันจะไม่ย้อนกลับไปอีกนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกคนจะรู้สึก เหนื่อยหน่ายใจมากรู้สึกเครียดมากที่เห็นการเมืองแบบนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกมันจะมีเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเนี่ยนะครับเราก็ต้องคอยดูกันนะครับนะ การเมืองเราเนี่ยพิจิตยากทายยากเพราะว่าสิ่งที่เราประชาชนอยากให้เป็นอยากเห็นเนี่ยก้าวไกลพยายามทำให้สำเร็จ นะก็คือการทำให้การเมืองเป็นสิ่งที่โปร่งใสนะครับอยู่ในที่โล่งที่คนสามารถมองเห็นได้ด้วยการมาเซ็น MOU ไปประชุมกันออกมาแถลงว่าทำอะไรกันบ้างนั่นคือการเมืองที่เราอยากเห็นคือการเมืองที่โปร่งใสแต่ตอนนี้มันได้กลับมากลายเป็นการเมืองหลังฉากหรือการเมืองหลังม่านซึ่งเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมีแต่คนที่อยู่ข้างหลังนะที่คุยกันหรือว่าคอยกำกับอยู่ข้างหลังเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรประชาชนได้แต่มองเหมือนมองละครนะมองดราม่านะครับนะผมคิดอย่างนี้ครับว่า สิ่งที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาในสำหรับผมนะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งกฎหมายและการเมืองเนี่ยไม่ปกติที่สุดเลยเท่าที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องการเปลี่ยนขั้วอะไรแต่มันเริ่มต้นมาจากรัฐธรรมนูญปี 60 ทั้งหมดนะครับมันคือระบบกฎหมายที่ถูกดีไซน์ไว้อย่างดีที่ทำให้นะเกิดผลอย่างที่เราเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นคือเขาคิดมาแล้วว่ามันจะต้องเกิดผลแบบนี้นะครับแล้วมันก็เกิดผลจริงๆนะครับนะคือทำให้เกิดความแปลกประหลาดนะครับนะผมยังคุยกับเพื่อนว่า รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยมันทำให้เราได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างจากพรรคเพื่อไทยคำพูดหรือให้เหตุผลแปลกๆมันเป็นผลมาจากรัฐธรรมนูญ 60 นะครับนะผมไม่อยากโทษพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนะครับคือผมเหมือนกับเราล่อซื้อให้คนกระทำความผิดอะนะครับในทางกฎหมายเนี่ยถ้าเราไปล่อให้เขาทำความผิดเนี่ยเราไม่สามารถใช้พยานหลักฐานนั้นได้เพราะว่าเราไปล่อลวงให้เขาทำความผิดผมเปรียบแบบนี้ว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันไปล่อลวงให้พรรคการเมืองเนี่ยใช้วิธีการที่มันตลกมากใช้วิธีการที่ไม่มีเหตุผลมากเราจะเบลมเขาจะโทษเขาเนี่ยเราก็ไม่สามารถทำได้ 100% เพราะถ้าไม่มีกฎเกณฑ์นะครับที่ชั่วร้ายแบบนี้เนี่ยนะอย่างรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเราคงไม่เห็นปรากฏการณ์ที่ผิดปกติทั้งในทางการเมืองและทางกฎหมายขนาดนี้นะครับผมยังอยากให้เป้าหมายของเราเนี่ยมันไปไกลกว่าการเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้คือพยายามเรียกร้องต้องยอมรับว่าก้าวไกลอาจต้องเป็นฝ่ายค้าน เพื่อไทยอาจจะเป็นแกนนำรัฐบาลแต่สิ่งที่ต้องการเราต้องการกติกาใหม่ นะเพื่อไทยสัญญาไว้แล้วว่าถ้าเป็นรัฐบาลในการประชุมครม.ครั้งแรกจะเสนอการนะครับตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าประชาชนต้องทวงถามนะครับเพราะว่าถ้าตราบใดเราไม่มีนะรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เรายังจะ ยังคงนะครับอยู่ภายใต้สังคมที่มีความประหลาดและพิสดารที่สุดทั้งในทางกฎหมายและทางการเมืองแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับแล้วก็คำถามชุดสุดท้ายนะครับเราอยากถามอาจารย์อุเชนนะครับว่า ในมุมมองส่วนตัวเนี่ยนะครับมองว่าการชุมนุม ของประชาชนเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับแล้วก็มีผลต่อพัฒนาการของประชาธิปไตยอย่างไรครับ
คือผมทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเรื่องการเมืองภาคประชาชนก็สนใจเรื่องการเคลื่อนไหวตั้งแต่ ช่วงประชาธิปไตยครึ่งใบโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงปี 35 ปี 40 มาเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เมื่อก่อน ง่ายๆเมื่อก่อนอาจารย์เกษียณนิยามการเมืองภาคประชาชนว่าการเมืองภาคประชาชนเป็นการเมือง ที่จงรักภักดีอ่ะ นะก็คือว่าแต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าการเมือง movement เนี่ย มันอยู่ตรงไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วผมคิดว่าสิ่งที่เป็นมิติใหม่ของการเมืองของขบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมเนี่ยก็คือ การกลับมาของการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปเรื่อง สถาบันกษัตริย์มีการแก้ไข112และ การเมืองภาคประชาชนหรือการเมืองนอกสภาเนี่ยมีการเชื่อมโยง กับพรรคการเมืองโดยตรงอ่ะไม่ได้เชื่อมโยงในความหมายว่า พรรคสนับสนุนหรืออะไรพวกนี้นะครับแต่หมายความว่าเรามีพรรคขณะที่เรามี ขบวนการเคลื่อนไหวที่มีความเรียกร้องต้องการอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วเราก็มีพรรคการเมืองที่รับเอาโอบรับข้อเรียกร้องของภาคประชาชนไป ในรัฐสภาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าช่วงนี้การที่พลังในรัฐสภากับพลังนอกรัฐสภาเนี่ยมันประสานกันก็คือเป็นช่วงที่ น่าตื่นเต้นอ่ะผมคิดว่าถ้าเรารักษาโมเมนต์นี้ไว้ได้นานๆใช่ไหม พรรค ก้าวไกลอาจจะถูกยุบแต่ว่าก็ต้องสมมติว่ามีไปเรื่อยๆและพยายามทำตามสัญญาที่ให้กับประชาชนไปเรื่อยๆและประชาชนก็ยังรักษาระยะไว้ได้ผมคิดว่า มันจะมีโมเมนตัม อาจจะช้าๆหน่อยแต่ผมคิดว่า มันเปลี่ยนแปลงได้ เพราะว่า3 ปีสั้นๆถ้านับจาก10 สิงหาเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ชนะตามข้อเรียกร้องสักข้อหนึ่งอันนี้พูดแบบนี้ก็ได้แต่ในเชิงวัฒนธรรมอ่ะ เราชนะไปแล้วอ่ะแต่ตอนนี้เราแค่ยังยึดอำนาจรัฐแล้วก็ส่งผ่านข้อเรียกร้องนี้ไปเป็นกฎหมายหรือเป็นอื่นๆไม่ได้แค่นั้นครับ
ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะคะทั้งอาจารย์มุนินทร์แล้วก็อาจารย์อุเชนนะคะที่มาแลกเปลี่ยนเสวนาความคิดเห็นอะไรต่าง
ครับผม อุเชนครับ